ศักดินาผู้สูงส่งดำรวยล้นฟ้าอิทธิฤทธิ์บุญญาบารมีรักคนเก่ง ตั้งเป็นตั้งใจอย่างใจปรารถนาแต่เลวชั่วช้าอย่าได้วิพากษ์วิจารณ์ เมื่อไรคำติฉินได้ยินแต่คำเยินยอพวกประยงสอพลอลาลิ้นคอยเลียเปลี่ยนดำเป็นขาวเปลี่ยนขาวเป็นดำอำนาจอยุติธรรมครอบงำครอบเมือง
ผมอาเล็กโชคร่มพฤกษ์ครับอดีตเคยเป็นนักร้องค่าย RS ครับออกมา3อัลบั้มแล้วพักหลังเมื่อมีการเมืองเข้มข้นเนี่ยก็เลิกร้องเพลงแบบแนวประโลมโลกไปเลยครับเพราะว่าต้องการจะร้องเพลงการเมือง 100% นะครับที่มาอยู่ที่หน้าเรือนจำนี่ก็เพราะว่าต้องการมา ฟ้องชาวโลกนะครับว่าเพื่อนเรา อยู่ติดคุกอยู่ในนี้ครับสโลแกนก็คือพูดด้วยหัวใจ ปราศัยด้วยเสียงเพลงบางครั้งนี่เราจะพูด แบบลอยๆไม่ได้เราต้องร้องเป็นต้นโน้ตนะถ้าเราบอกว่า กูไม่รักมึงแล้ว ฟังแล้วมันนุ่มนวลนะถ้าเราร้องเพลงเนี่ยเราสามารถร้องได้ ถ้าเราพูดธรรมดานี่เราอาจจะไปอยู่ในคุกแล้วตอนนี้
ไทยแลนด์แดนสนธยาเขาเรียกกันว่าประเทศกาลานิเซียยิ่งมืดมนยิ่งอนธการมืดไปอีกนานกาลานิเซีย
ตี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 
ถ้าได้การอยู่นานเกินไป ผมนี่อายอายอายคนพม่า
ได้ชวนพี่ชวนน้องให้เธอจะมาขอขวดขอกันลามาตีหม้อไล่มัน
แต่ว่าผมก็อยากจะย้ำเลยนะขีดเส้นใต้ว่า นี่คือสภาพการของสงคราม แต่เป็นสงครามแห่งความคิด ยังไม่รู้ว่าจะพัฒนาไปสู่สงครามที่หลั่งเลือดวันไหนไม่รู้เขาเรียกว่าโยนบาปให้เราแล้วก็ เพื่อเป็นเหตุผลในการปราบเราได้อะ เขาทำมาตลอด แล้วฝ่ายรัฐไม่เคยอายนะที่จะทำ สิ่งเลวร้ายเหล่านี้ น้องๆราษฎรยุคนี้ก็กำลังต่อสู้กับ สิ่งที่คนเสื้อแดงเคยสู้มา นอนราชประสงค์แล้วก็คืนสุดท้ายก็นอนในวัดปทุมฮะ กลิ่นไอแห่งความตายมันยังติดจมูกอยู่เลยคือ ปวดร้าวผมเหมือนคนเสียสติเลยนะ ไม่พูดกับใครเลยช่วงนั้นเพราะ รอบตัวมีแต่ เสียงปืนมีแต่เสียงอะไรก็ไม่รู้ หูอื้อไปหมด เสียงทุกอย่างที่เป็นเสียงแห่งความตายอ่ะแล้วเราก็นอนอยู่วัดปทุม แล้วก็ออกมาพร้อมๆกับเพื่อนๆเราซึ่งเหตุการณ์เหล่านั้นอ่ะ มันเป็นฝันร้าย เป็นความทรงจำที่เราลืมไม่ได้ เวลาเราท้อนะก็ให้นึกถึงเพื่อนๆที่ตายไปนะ แล้วก็มีพลัง ที่มาสู้ต่อได้ครับ
กองกำลังเดินเท้า สองมือถือป้ายสัจจะ กองกำลังธรรมะ มาเพื่อชนะอาธรรม ต้องล้มตายกันมาเท่าไหร ศักดินายังคงเหยียบซ้ำเขาเทิดทูนทุกวีรกรรมเขาเชิดชูทุกวีรชน
สำหรับพี่นะเราชนะแน่นอนครับแต่อาจจะผมตายแล้วผมตายไปแล้วจึงจะได้ชัยชนะแต่ซึ่งการแสดงออกของผมเนี่ยเป็นการสะสมชัยชนะ
เธอได้ยินผู้คนร้องไหม เพราะเพลงนั้นไงเพลงคนคร่ำโกรธนี่คือดนตรีของผู้คนที่จะไม่เป็นทาสใครอีกแล้วเมื่อหัวใจเต้นระรัวเสียงสะท้อนจังหวะกลองระรัวกลองการชีวิตหนึ่งจะเกิดขึ้นมาอย่างรุ่งรุ่งวัน ไม่รักนะไม่รักนะไม่รักนะไม่รักระวังติดคุกนะติดคุกนะติดคุกนะติดคุกก็เพราะไม่รักนะไม่รักนะ